สวัสดีครับเพื่อนทุกคน วันนี้เราก็จะมาพบกับเกม Bus Simulator Ultimate กันเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้เราบอกไว้ว่าเราจะมาแจกสกินรถใช่ไหม ตอนนี้พี่ก็มาทำคลิปแจกเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นรถของรถเบนซ์0303 นะครับ นี่ แบบนี้เลย มีคนขอมานะครับ กรุงเทพชัยภูมิเด้อ จัดมาแล้วครับผม เป็นของบขส999 แล้วกันเนาะ นี่หน้าตาทรงรถก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แบบสุดคลาสสิกไปเลย เดี๋ยวพี่จะพาไปดูวิธีการนะครับ ดาวน์โหลดสกินรถนะครับ มาใช้กันเด้อ วิธีการนะครับ ให้มาที่ภายใต้คลิปนี้นะครับ พี่ทำการแปะลิงก์ไว้นะครับ นี่ให้ทำการดูที่ description ครับ แล้วทำการกดไปที่ลิงก์เนอะพอกดลิงก์แล้วมันจะเข้าไปที่หน้าดาวน์โหลดที่พี่แปะไว้คือ Google Drive นั่นเองนะครับทำการดาวน์โหลดออกมาได้เลย นี่แหละหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่พอเรากดลงมานะ มันก็จะ loading อย่างนี้เลยนะฮะชึบอันนี้เสร็จแล้วบัดทีนี้เราก็ไปเข้าเกมได้เลยครับผมพอเข้าเกมมาแล้วนะครับผม ให้เราทำการกด Career นะครับผม ปุ่มเหลืองๆเลยนะ เข้าเกมปกติได้เลยครับ กดปึ๊บ แล้วก็ไปที่โรงรถของเราหรือว่ากาลาดนั่นเอง เนี่ยด้านบนนี้เลย กดเข้าไปครับ ชึบ หลังจากนั้นเราก็มากดที่โชว์ด้านซ้ายมือสีฟ้าๆนี่เลยนะ เมื่อกดเข้ามาแล้วให้เราทำการกดไปที่ชูดนะคะเพื่อเข้าไปที่รถทำการเลือกรถคันนี้นั่นเอง พอกดเข้ามาแล้วนะครับให้เรากด Customization แล้วเราก็กดสกินนะครับหลังจากนั้นกด Add the Add หลังจากนั้นกด Gallery ครับผม พอกด Gallery แล้วให้เราทำการเลือกสกินรถมานะครับ ที่เราโหลดนั่นเอง คืนแบบนี้ก็เสร็จแล้วกดปิดได้เลยจ้า หลังจากนั้นไปกดใจที่สกินนะจ้า แล้วเราก็เลื่อนหาได้เลย อันนี้ add เข้ามาเยอะแหละ นี่ครับผมหน้าตากสิเป็นจังซี่เด้อกรุงเทพเทพสถิตชัยภูมินะจ๊ะ นี่ใครมีรถคันนี้ไปโหลดมาเล่นกันได้เลยนะจ๊ะผม เอ้ยนะจ๊ะผมอีกแล้วนะครับผมโอเค ไปกินชาบูมาแล้วเร่ง energy <laughs> energy โอเคนะคะผมก็วันนี้พี่ก็มาแจกคลิป แจกสกินรถในคลิปนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ขับโชว์สักนิดนึงแล้วกัน โชว์หน่อยๆนะ โชว์แป๊บเดียวแบบมาวับวับวิววิวนะ แล้วก็ไปนะครับ นี่ อันนี้เดี๋ยวหมุนโชว์ก่อน ก็พอไปวัดไปวาได้มีรอยนิดหน่อยนะครับ เพื่อโชว์ความเก๋าของรถนั่นเอง รถรุ่นนี้โคตรคลาสสิกเลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูภาคสนามกันครับ เอาละ นี่คือหน้าตาตอนลงสนามนะครับ ก็ นี่ เราเลือกโหมดฝุ่นหน่อย แล้วก็ตอนนี้รับผู้โดยสารเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปส่งผู้โดยสารข้างนอกกัน ออกบขส.ก่อน ถ้าใครมีรถนะครับ สุดคลาสสิกรุ่นนี้นะครับ รถเบนเนอร์ 0303 นะ โหลดสกินพี่ไปเล่นได้เลย เอ้ย อย่าชนนะ <laughs> โอ้ยกระตุกด้วย ไปเล่นกันได้เลยนะครับผม ใครชอบ สกินรถแนวที่พี่ออกแบบก็กดติดตามติดใจไว้นะจ๊ะ เดี๋ยววันไหนพี่ว่างๆเดี๋ยวพี่แวะมาลงนะครับ ช่วงนี้งานเยอะมากเลย เดี๋ยวถ้าเกิดว่า วันไหนว่างๆเดี๋ยวแวะมาลงให้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบายครับ